สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นร้อนรหัสลับครับผม รายการการแข่งขันการเล่นหุ้น ในรูปแบบของ Reality Show รายการแรกของประเทศไทย ที่เราจะเฟ้นหานักลงทุนหน้าใหม่ ที่พร้อมจะเป็น The Winner และคว้าเงินรางวัล 500,000 บาทครับ ซึ่งเราก็ได้คัดเลือกนักลงทุนทั้งหมดนะครับมาเหลือเพียงแค่ 8 คนสุดท้ายนะฮะ โดยเราจะมีโจทย์สุดพิเศษนะครับ เพื่อเพิ่มความลุ้นระทึกและความโหดหินให้ในแต่ละสัปดาห์ และที่สำคัญนะครับ ทุกสัปดาห์เราจะมีการคัดผู้ที่คะแนนน้อยที่สุดออกจากการแข่งขัน จนเหลือเพียงแค่ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้เป็น The Winner ของซีซั่นนี้ครับผม ซึ่งการแข่งขันในซีซั่นนี้นะครับจะมีความเข้มข้นขนาดไหนนะครับก็รอติดตามชมกันตลอด 12 สัปดาห์นี้เลย แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มการแข่งขันกันนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสุดยอดนักลงทุนที่เราคัดเลือกมาแล้วไปทำความรู้จักกับเขากันเลยฮะ
คุณฟองเบียร์ สรัญญาโลจนะวานิช คุณแจ็ค ยุทธพันธ์ขันแก้ว คุณน็อต อานนท์ประภากร คุณตี้ พลัสยา เลิศล้ำนภากุล
โอ้โห แต่ละคนนี้ก็ไม่น้อยหน้าจริงๆนะครับ มีทั้งประสบการณ์นะครับ แล้วก็ความเก่งความเก๋ามารวมๆกันเลยนะฮะ แต่ว่ารายการนี้นะครับจะสนุกและก็มันขนาดไหนนะครับ ติดตามชมในช่วงหน้ากับการแข่งขันครับ เอาละฮะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ ช่วงที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับสุดยอดนักลงทุนทั้งหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ครับเข้าสู่การแข่งขันจริงๆนะครับในสัปดาห์แรกของซีซั่นนี้เลยนะฮะต้องบอกได้เลยว่าแต่ละคนนะครับพร้อมที่จะมาเชือดเฉือนกันด้วยไหวพริบสติและก็ประสบการณ์ความรู้ต่างๆนะครับพูดแล้วก็อยากจะดูแล้วฮะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก็ต้องขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันการเล่นหุ้นรูปแบบใหม่ ซึ่งเราจะเฟ้นหาสุดยอดนักลงทุนที่จะได้เป็น The Winner เพียงหนึ่งเดียวในซีซั่นนี้ครับ และสำหรับกติกานะครับผมจะให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะฮะเทรด Forex ในเวลา 2 ชั่วโมง พร้อมกับเงิน 10,000 เหรียญนะครับ ทุกท่านนะต้องใช้ทั้งไหวพริบ สติปัญญา และก็ความรู้ทั้งหมดที่มีในการที่จะสร้างกำไรออกมาให้ได้มากที่สุด ซึ่งกำไรเหล่านี้นะฮะจะออกมาเป็นคะแนนในแต่ละสัปดาห์นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเราต้องบอกก่อนว่าทุกสัปดาห์เราจะมีโจทย์พิเศษนะครับที่จะสร้างความตื่นเต้นเร้าใจและความโหดให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านด้วย แต่ละสัปดาห์นะฮะเราก็จะคัดผู้ที่มีคะแนนน้อยที่สุดตกรอบไปนะครับ แต่เราก็จะเหลือนะครับจนมาถึงผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายที่จะได้เป็น The Winner ได้รับเงินรางวัล 500,000 บาทไป
ผู้เข้าแข่งขันจะมีเวลาในการเทรดหุ้นเพียง 2 ชั่วโมง ซึ่งผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านจะมีเงินตั้งต้นอยู่ที่ 10,000 เหรียญ และในแต่ละสัปดาห์จะมีโจทย์การแข่งขันที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งผู้เข้าแข่งขันที่มีเงินสะสมน้อยที่สุด ในแต่ละสัปดาห์จะต้องถูกคัดออกจากการแข่งขันไปสัปดาห์ละ 1 คน จนเหลือสุดยอดนักลงทุนเพียงหนึ่งเดียว ที่จะถูกคัดเลือกให้เป็น The Winner ประจำซีซั่นพร้อมกับคว้าเงินรางวัลสูงสุดมูลค่า 500,000 บาท
แต่ก่อนที่เราจะไปแข่งขันกันนะครับผมก็ต้องขอแนะนำให้รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่งเขาเป็นทั้งกรรมการและก็ผู้ที่ให้ความรู้นะครับในการเล่นหุ้นด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเขากันเลยฮะ
คุณฉัตร คุ้มทรัพย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านหุ้น Forex
เอาละครับก็ถึงเวลาแล้วสำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านที่ต้องช่วงชิงความเป็นหนึ่งในการเป็นสุดยอดนักลงทุนพร้อมกับเงินรางวัล 500,000 บาทจำไว้นะฮะผู้ที่มีคะแนนน้อยที่สุดในแต่ละสัปดาห์ต้องถูกคัดออกจากการแข่งขันอย่าลืมนะครับทุกวินาทีคือความเสี่ยงโปรดใช้สติให้มากที่สุดถ้าพร้อมแล้วเชิญเข้าที่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะ ที่นั่งข้างๆผมตอนนี้เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญด้านการเล่นหุ้นเลยนะฮะคุณฉัตรนะครับเป็นโบรกเกอร์จากออสเตรเลียเลยนะฮะ เดี๋ยวอยากจะให้คุณฉัตรนะครับระหว่างที่แข่งขันกันอยู่เนี่ยให้ลองเสนอแนะสักหน่อยละกันนะครับว่าการเล่นหุ้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรที่เป็นหัวใจสำคัญเลยฮะ
การ เล่น Forex นะคะ มันก็จะต่าง
อย่างนี้เขาเรียก Forex ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มันจะต่างกับหุ้นนิดนึง หุ้นมันจะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
อันนี้จะเป็นตลาดที่เรียกว่าตลาดอนุพันธ์ เพราะฉะนั้น
ครับ
มันก็มีความคล้ายแต่ว่าไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะคะ
อืม
ตลาด Forex เนี่ยจะเวลาซื้อขายเราจะไม่ได้มีกรรมสิทธิ์นั้นเหมือนกันซื้อขายหุ้น
อืม ครับ
แต่ว่าวิธีการทำกำไรก็เหมือนกันก็คือซื้อในราคาที่ต่ำและขายในราคาที่สูงเพื่อทำกำไร แต่ว่าอีกแง่หนึ่งของ Forex ก็คือเราสามารถขายได้ด้วย
อืม ครับ
ในจังหวะที่เป็นขาลงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคิดว่าตอนนี้นะฮะมีใครกำลังเล่นอะไรอยู่นะครับจากที่ดูไว้นะฮะ
เห็นคุณเจ๊กกับคุณฟองเบียร์เล่นคู่ยูโรกับ USD นะคะ แล้วก็คุณตี้กับคุณนอสรู้สึกจะเล่น
อืม
เงินปอนด์กับเงิน Japan เยนนะคะ
วันนี้หนูเลือกเล่น GBP JPY ค่ะ ก็ มีความสวิงตัวสูงมาก ที่คิดว่าน่าจะเป็นพี่นอสค่ะ
วันนี้ผมเล่น คู่เงินปอนด์เทียบกับเยนเพราะว่ามีความผันผวนสูงซึ่งหมายความว่า มันก็มีโอกาสทำกำไรได้สูงคู่แข่งที่น่ากลัวของผมคือน่าจะคุณฟองเบียร์นะครับ
เลือกเล่นยูโรดอลลาร์ครับผม เพราะว่ามันเราเคยเทรดมาพอสมควรแล้วครับ คุณฟองเบียร์
เลือกเล่น EU ค่ะ คือเป็นยูโรกับUS ดอลลาร์ค่ะ เพราะว่าเป็นค่าเงินที่ ก็ค่อนข้างที่จะ spread ต่ำก็ไม่รู้สึกว่ากลัวใครเลย ใครจะเป็นยังไงก็ช่างไม่สนใจค่ะ แล้วก็เทรดไปตาม feel ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่เห็นอยู่นะฮะก็คือจะมีในเรื่องของค่าเงินมาเกี่ยวด้วยอันนี้มีอิทธิพลมากไหมฮะ
ใช่ ก็ Forex มันย่อมาจาก Foreign
ครับ
Currency Exchange ก็คือเนี่ยค่ะมันคือคำย่อของการเทรดค่าเงินอยู่แล้ว
ครับผม อืม ครับผม
ก็คือเวลาเทรดก็จะเป็นระหว่างค่าเงินหนึ่งกับอีกค่าเงินหนึ่ง
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็อย่างที่โชว์อยู่ตอนนี้
ครับ
มันเป็น เงินยูโรกับเงิน USD ค่ะ ก็คือมันจะเป็นสองค่าเปรียบเทียบกันตลอดว่า
อืม ครับ
หนึ่งหน่วยค่าเงินเนี้ยมีค่าเท่าไหร่ของอีกค่าเงินหนึ่ง
อืม
อย่างนั้นละค่ะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าการเดาเกมนี่คือก็ต้อง คอยจับเรื่องของค่าเงินด้วยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็ย้ำกันอีกทีนะฮะว่าโจทย์ของการแข่งขันในสัปดาห์นี้คือการเล่นหุ้นแบบ Forex นะครับเดี๋ยวมาถามคุณฉัตรดีกว่าเพราะคุณฉัตรเนี่ยเป็นถึงโบรกเกอร์ที่ออสเตรเลียเลยนะฮะที่นั่นก็เรียกได้ว่าเข้มข้นเหมือนกันการเล่นหุ้น
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้นะฮะพูดถึงภาพรวมของการเล่นหุ้นแบบ Forex ทั่วโลกเลยนะฮะคุณฉัตรคิดว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็กระแสการเล่น Forex มันมากค่ะทั่วโลกตอนนี้
ครับ
อืม เพราะว่ามันใช้การลงทุนที่น้อยกว่าการเล่นหุ้น
ครับ
แล้วก็สามารถทำกำไรรายวันได้จริงค่ะแต่ว่าหลายนักลงทุนหลายคนลืมไปว่าการทำกำไรได้รวดเร็วเนี่ยมันก็ทำให้เรา
อืม
มีความเสี่ยงมันก็เพิ่มขึ้นตามมาบางทีมันก็อาจจะเสียเงินได้เร็วเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ ดูจากวิเคราะห์ผู้เข้าแข่งขันแล้วครับ แต่ละคนนี่คือเขาจะมีเขาเรียกว่า indicator ต่างกันใช่ไหมฮะ
เคเตอร์ค่ะ ใช่ค่ะ
มันต่างกันยังไงครับ indicator แต่ละแบบอะฮะ
indicator เป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์นะคะแต่ว่า
ครับ
indicator แต่ละตัวเนี่ยมันก็เหมาะกับช่วงเวลาของตลาดที่ต่างกัน
อืม
เขาอาจจะเทรดค่าเงินคนละตัวกันหรือตัวเดียวกันอยู่ก็ไม่รู้แต่ว่าแต่ละคนก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าใช้
อา ครับ
indicator ได้ถูกต้องกับจังหวะเวลาของตลาดแล้ว indicator ก็สามารถช่วยทำกำไรได้ค่ะ คุณแจ็คก็ดูเป็น คนที่น่าจะเก่งในเรื่องการวิเคราะห์ในระดับหนึ่งนะคะ จากที่คุยกันก็ใช้เวลาเทรดมาพอสมควร คุณฟองเบียร์เหมือนเป็นมือใหม่ เป็นน้องใหม่ แต่ว่าเขาก็มีเทคนิคการเทรดที่ ไม่เหมือนใคร น้องตี้อายุยัง 20 อยู่มั้งคะที่ได้ยินมาก็เขาก็เทรดมาปีกว่า แล้วก็ดู จากที่คุยกันแล้วเนี่ยเทคนิคการเทรดเขาก็โอเค คุณน็อตก็ดูนิ่งๆ เทรดมาปีกว่าเหมือนกัน Technical Analysis เหมือนกันไม่ได้เน้นสายข่าว ถ้าวันนี้มีข่าวขึ้นมาตอนที่เทรดก็อาจจะต้องระวังอยู่เหมือนกันค่ะ น่าเป็นห่วงก็ห่วงน้องเล็กค่ะ เพราะว่าการเทรดมันต้องใช้ อารมณ์ในการเทรดควบคุมอารมณ์ในการเทรดเยอะ
เอาละครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะฮะก็ขอรบกวนสมาธินิดนึงนะครับตอนนี้เวลาผ่านไปทั้งหมด 45 นาทีแล้วนะฮะและนี่คือช่วงของโจทย์พิเศษประจำสัปดาห์นี้นะครับฟังดีๆเลยนะฮะสำหรับโจทย์พิเศษนะครับคือทุกท่านผมเชื่อว่ามี indicator นะครับที่เลือกใช้เนี่ยหลายอันเลยนะครับแต่ว่าทุกท่านครับต่อจากนี้ไปต้องปิด indicator ทั้งหมดให้เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเลือกให้ดีเลือกให้ถูกนะครับว่าอยากใช้ indicator ตัวไหนนะฮะเพราะว่านี่คือโจทย์พิเศษประจำสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้โชคดีในการแข่งขันต่อไปครับ
หลังจากเจอโจทย์แรกที่เขาให้ปิด indicator ใช่ไหมคะเราก็ ก็อึ้งนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรปิดก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเจอโจทย์ครั้งแรกนะคะ ให้ปิด indicator คือแบบ ก็แบบแอบช็อกนิดนึงแบบว่าเพราะว่าเราก็เทรดมาตลอดแล้วก็ดู indicator แต่ครั้งนี้มาปิดก็คือแบบ โอ้ยต้องพึ่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฉยๆครับเพราะว่าปกติแล้วผมก็เทรดด้วยกราฟเปล่าอยู่แล้วการปิด indicator ตัวหนึ่งก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับการเทรดผมมากเท่าไหร่
โจทย์แรกนะครับก็จริงๆโจทย์แรกเนี่ยก็ยังพอดูออกว่ามันจะไปทิศทางไหนบ้างแต่ว่าพอโจทย์ท้ายๆก็รู้สึกมันต้องเดาอย่างเดียวเราดูอะไรไม่ออก
การแข่งขันในครั้งนี้กำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น และผู้ที่จะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ รวมถึงผู้ที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุด และต้องถูกคัดออกเป็นคนแรกจะเป็นใคร ติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ และในตอนนี้การแข่งขันของเราก็เหลืออีกเพียง 45 นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งหลังจากผู้เข้าแข่งขันได้ทราบโจทย์และการแข่งขันโจทย์แรกของสัปดาห์นี้ ก็ทำเอาผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านถึงกับเครียดหนักกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งเวลาการแข่งขันก็เหลือน้อยลงไปทุกที งานนี้ใครจะเป็นผู้โชคร้ายที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุด ไปชมกันต่อเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ ให้โจทย์พิเศษไปแล้วนะฮะค่อนข้างจะโหดทีเดียวจริงๆปกติผมถามคุณฉัตรก่อนเลยนะครับว่า indicator ส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะใช้หลายๆตัวควบคู่กันด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะสำหรับมือใหม่แล้วแนะนำว่าไม่ควรเปิด indicator เกิน2ตัวค่ะเพราะบางที มันอาจจะตีกันเองค่ะใช่เพราะว่ามันก็ไม่ได้ดีที่สุดอะค่ะ
ตีกันเองอะไรฮะ ครับแต่ขณะเดียวกันผู้ที่มีประสบการณ์พอสมควรแล้วล่ะ
ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีค่ะหมายถึงว่าเขาก็จะรู้ว่าใช้ตัวไหนอะไรยังไงเปิดทิ้งไว้มันก็ไม่เสียหายอะไรค่ะ
อ่า ครับ ครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อ ช่วงครบ 45 นาทีเราได้ให้โจทย์ไปนะครับ ก็คือการต้องลด indicator นะครับจาก 3 นะฮะให้เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นตัวไหนก็ได้ที่คุณเลือกมานะครับ นั่นคือการเพิ่มความกดดันนะครับ แต่ผมบอกกันได้เลยว่าโจทย์ไม่หมดแค่นี้นะฮะสัปดาห์นี้ยังมีโจทย์เพิ่มมาอีกนะครับ แต่ขออุบไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ถึงนะฮะแค่เตรียมตัวเต็มใจพอนะครับ ผมบอกแล้วไงว่าสติสำคัญนะฮะถ้าคุณมีสตินะครับก็รับมือได้กับทุกอย่างแน่นอนนะฮะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ โอ้โหตอนนี้นะฮะ สถานการณ์นี้เรา ดูกันแทบไม่ออกแล้วกินกันไม่ลงเลยนะครับ แต่ละคนมีเทคนิคของแต่ละคนนะฮะและเราไม่สามารถพูดได้นะครับ บางคนอาจจะกำลังเป็นช่วงลง แต่ขณะเดียวกันก็จะขึ้นได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คนที่กำลังขึ้นก็อาจจะลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่คุณฉัตรครับพูดถึงความผิดพลาดดีกว่าครับ ส่วนใหญ่เนี่ยความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในการเล่นหุ้นอย่างนี้ฮะมักจะเกิดจากอะไรครับ
ใจร้อนค่ะ คือบางทีคือเป็นคนเล่นสายเทคนิคไม่ค่อยวิเคราะห์ข่าวอะไรอยู่แล้วนะคะ
อย่างเดียวเลย ครับ
คือเราจะมีจุดที่เรารู้ว่าจุดไหนควรจะเข้า
อืม
จุดไหนควรจะออก แต่ว่าบางครั้งเนี่ยความใจร้อนเนี่ยทำให้
ครับ
เราวิเคราะห์ผิดพลาดไปได้
เรียกได้ว่าความผิดพลาดนี่มักจะเกิดขึ้นกับ
เกิดจากคนเทรดใช่ค่ะ
ตัวผู้เล่นเองเกิดจากคนเทรดล้วนๆเลยนะฮะ
ใช่ใช่
ผู้เข้าแข่งขันเองนะครับนอกจากครับ
คือเพราะทุกอย่างเราสามารถ control ได้สมมติว่าเราเข้าไปในจุดนี้
ครับ
เขาจะมีให้เซตเป็น stop loss ก็คือเราประเมินค่าความเสียหายได้
อะฮะ
ก็คือ
ครับ
ถ้าเราถึงจุดนี้ปุ๊บ มันจะตัดออเดอร์เราไป แต่ถ้าบางคนไม่มีแล้วเจอจุดที่มันร่วงยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเสียหายได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ก็อยู่ที่คนเทรดค่ะ
ม คนเทรด
ความผิดพลาด
เดี๋ยวโจทย์ที่2ก็จะตามมาแล้วนะครับใกล้จะถึงเวลาของโจทย์ที่2แล้วนะฮะ
เหลือเวลาอีก 30 นาที
เอาละฮะตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอมาแจงนะครับว่าเหลือเวลาแค่30นาทีสุดท้ายแล้วนะฮะที่จะครบ2ชั่วโมงนะครับผมตามโจทย์ของเราแต่ว่าตอนนี้เรามีโจทย์พิเศษขึ้นมานะครับเป็นโจทย์สุดท้ายแล้วนะฮะในครึ่งชั่วโมงนี้นะครับทุกท่าน ต้องปิด indicator ให้หมดห้ามใช้แม้แต่ตัวเดียวเลยครับ เอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะ ผมก็ให้ทุกท่านแข่งขันให้เต็มที่นะครับในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับเชิญครับ
ใช่ครับปิดแล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นครับ มั่นใจประมาณ50%เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าเราหรือว่าคู่ต่อสู้ที่อ่อนกว่าเรา
ความรู้สึกของโจทย์ที่สองครับ จริงๆมันก็กึ่งๆเดาอะ เพราะว่ามันไม่มีตัวอื่นมาคอย confirm ว่าสัญญาณที่เราเห็นจริงๆมันเป็นสัญญาณที่ถูกต้องหรือเปล่าว่ามันกำลังจะขึ้นหรือว่ามันกำลังจะลงอะไรเงี้ย
ก็เจอโจทย์ที่2นะคะให้ปิด indicator ทั้งหมดก็โอ้โหก็พึ่งพาตัวเองสุดๆเครียดมากๆเลยค่ะก็พยายามทำให้ดี
ก็เออรอบสองอะค่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะปิดก็ปิดอะไรอย่างเงี้ย ชิวๆอะ concept คือชิวๆเลยแบบว่าไม่รู้ว่า จะมั่นใจกับอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตมันคือการเดา
ใช่ครับปิดแล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นครับ มั่นใจประมาณ50%เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าเราหรือว่าคู่ต่อสู้ที่อ่อนกว่าเรา
ความรู้สึกของโจทย์ที่สองครับ จริงๆมันก็กึ่งๆเดาอะ เพราะว่ามันไม่มีตัวอื่นมาคอย confirm ว่าสัญญาณที่เราเห็นจริงๆมันเป็นสัญญาณที่ถูกต้องหรือเปล่าว่ามันกำลังจะขึ้นหรือว่ามันกำลังจะลงอะไรเงี้ย
ก็เจอโจทย์ที่2นะคะให้ปิด indicator ทั้งหมดก็โอ้โหก็พึ่งพาตัวเองสุดๆเครียดมากๆเลยค่ะก็พยายามทำให้ดี
ก็เออรอบสองอะค่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะปิดก็ปิดอะไรอย่างเงี้ย ชิวๆอะ concept คือชิวๆเลยแบบว่าไม่รู้ว่า จะมั่นใจกับอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตมันคือการเดา
ใช่
เร่งมือกันนะครับเพราะว่าเงินรางวัลทุกท่านนะฮะรักษาไว้ดีๆนะครับเงินที่สะสมมาคะแนนที่สะสมมานะครับรักษาไว้ให้ดี เพราะว่าบางท่านนะฮะคะแนนหรือว่าเงินที่สะสมมาสูงแล้วนะฮะ30 นาที20 นาทีนี้นะครับอาจจะมีการแปรผันเปลี่ยนแปลงลดลงได้อีกนะครับรักษาดีๆเลยนะฮะผมเตือนเลย สติสำคัญนะครับในการแข่งขันของเราตอนนี้นะฮะ ผมไปพูดเองยังหนักใจเองเลยนะปิด indicator ทั้งหมด ถ้าถามทางคุณฉัตรนะฮะคิดว่ายากไหมฮะในการปิด indicator ทั้งหมดคือเห็นบอกว่าบางคนเนี่ยถ้าคนมีประสบการณ์มากนะครับเปิด3ตัวไงก็ต้องดี2-3ตัวอย่างนี้แต่พอปิดเหลือตัวเดียวก็ยากแล้วทีนี้พอปิดหมดเลยครับความยากนี่มากแค่ไหนฮะ
ก็ยากมากค่ะแต่ว่าสำหรับคนที่มีประสบการณ์บางคนแล้วก็มีตาทิพย์ค่ะ
ครับโอ้โหตาทิพย์
ก็คือสามารถวิเคราะห์กราฟได้โดยที่แต่คือก็แล้วแต่ช่วงจังหวะของตลาดนะคะก็คือบางคนมองปุ๊บแล้วเขาสามารถรู้ได้ค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าใครกำลังมองอยู่ในจังหวะนั้นก็ อาจจะพอเดาได้ค่ะ
30 นาทีนี่คิดว่ามีเวลาพอที่จะแบบพลิกไปพลิกมาได้มากน้อยแค่ไหนฮะคุณฉัตร
ขึ้นอยู่กับความผันผวนของตลาดนะคะ แล้วก็อยู่ที่
<laughs>
money management ของคนเทรดด้วยถ้าเข้าออเดอร์ที่ใหญ่กว่าเดิม
ครับ ครับ
มันก็มีความเสี่ยงกว่าเดิมแต่ว่า ถ้าแข่งแล้วอยากจะชนะบางทีเขาอาจจะตัดสินใจ
<laughs>
ใส่ออเดอร์ที่ใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหลือเวลาอีก 10 นาที
โอ้ยลงแล้ว
ลงแล้วนะฮะโอ้โหตอนนี้ลงแล้วครับ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ บทจะลงนี่ลงได้ใจร้ายมากเลยฮะเนี่ย ตอนแรกดูเหมือนจะแบบกลางๆถูกไหมฮะอยู่ดีที่จะลงก็ลงเลยโอ้โห แล้วอย่างนี้หนักใจกันไหมครับเนี่ย คนที่เล่น
ถ้ามีคน sell ไว้ก็คงยิ้มอะค่ะ
<laughs> คน sell คงยิ้มนะฮะแต่ตอนนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเลือก
ค่ะ
sell หรือเลือก buy นะตอนนี้
เหลือเวลาอีก 5 นาที
เหลือ5นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ5นาทีสุดท้ายแล้วนะฮะทุกวินาทีมีค่านะครับ5นาทีคุณชาคิดว่าเราสามารถที่จะพลิกเกมอะไรมีโอกาสไหมฮะ
เชียร์คุณตี้แล้วกันค่ะเพราะว่าดูเครียดที่สุดอะค่ะ ค่ะ
<laughs> เชียร์คุณตี้เลยเพราะว่าเครียดที่สุดนะฮะ แต่อย่างที่ว่าครับตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าแต่ละคนสะสมเงินมาได้เท่าไหร่สะสมคะแนนได้เท่าไหร่นะฮะ เอาละครับ3นาทีแล้วนะฮะคุณผู้ชม3นาทีแล้วผู้แข่งขันทั้งหลายนะครับผู้เข้าแข่งขันเตรียมตัวนะฮะ3นาทีสุดท้ายทำให้ดีที่สุดนะฮะใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ3นาที
ก็ คือมันหาจังหวะเข้ายากอะครับ เพราะว่าเรา ส่วนหนึ่งด้วยระยะเวลาที่มันบีบด้วยแล้วก็ต้องมานั่งแข่งกับคนอื่นด้วยเพราะว่าปกติเทรดก็นั่งเทรดคนเดียวแต่ว่าด้วยเงื่อนไขที่มันต้องได้มากที่สุดในเวลาแค่เนี้ยมันก็เลยค่อนข้างเครียดอะครับต้องพยายามหาจังหวะเข้าเรื่อยๆ
ก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
อืม
ได้แค่นี้ถือว่าดีดีมากแล้วค่ะเพราะว่าเวลาแค่2 ชั่วโมงถ้าตีเป็นเงินแล้วก็100 กว่าดอลลาร์ก็ถือว่า100 กว่าดอลลาร์มันก็ดีอะค่ะ
พยายามจะดูกราฟนะคะแต่คือกราฟมันก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่ค่ะมันแบบช่วงสวิงตัวมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตามความรู้สึกนะคะค่ะ
ค่อนข้างกดดันครับเพราะว่า บางจังหวะคือเช่นช่วงที่จะหมดเวลาการแข่งขันสัญญาณเข้าซื้อหรือเข้าขายมาแล้วเราไม่แน่ใจว่าพอเข้าไปแล้วเราจะปิดออเดอร์ทันไหม อะไรก็เกิดขึ้นได้ในการแข่งขัน
เหลือ1นาทีแล้วนะฮะคุณผู้ชม1นาทีแล้วครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน เอาละฮะ60วินาทีนี้นะครับเก็บเกี่ยวให้มากที่สุดฮะใกล้หมดเวลาแล้วครับเราจะนับถอยหลังกันแล้วนะครับ30วิแล้วนะฮะ30วิสุดท้ายครับทุกคนออกความเครียดให้เห็นแล้วครับ15วิสุดท้ายแล้วนะครับ15วิแล้วนะฮะใกล้แล้วนะครับ5 4 3 2 1โอ้โหก็เรียกได้ว่าหมดเวลาไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะฮะเดี๋ยวถามทางคุณฉัตรก่อนดีกว่าครับหลังจากที่วิเคราะห์ดูผู้เข้าแข่งขันทุกท่านแล้วนะฮะคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์
ดูว่าเข้มข้นกันมากค่ะก็คืออาจจะเฉือนกันสักนิดนึง น่าจะไม่ได้ทิ้งห่างกันเยอะค่ะ
ครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับเพราะทุกคนเนี่ยผมเห็นแล้วว่าสู้ด้วยความตั้งใจนะครับมีเท่าไหร่ควักมาให้หมดทั้งสติทั้งไหวพริบแล้วก็ความรู้ทั้งหมดที่มีนะฮะแต่ยังไงก็ตามนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ที่ทำคะแนนหรือว่ากำไรได้มากที่สุดและขณะเดียวกันผู้ที่ทำคะแนนและกำไรได้น้อยที่สุดจะต้องตกรอบไปในวันนี้ครับเดี๋ยวพบกันครับ เอาละครับตอนนี้ก็ผู้เข้าแข่งขันทั้ง4ท่านได้มายืนอยู่บนเวทีของเราแล้วนะครับแน่นอนว่าในสัปดาห์นี้นะฮะเราจะมารวมคะแนนกันว่าใครเป็นผู้ที่คะแนนมากที่สุดและคะแนนน้อยที่สุดก็ต้องตกรอบไปนะครับก่อนอื่นนะครับให้ทางคุณฉัตรนะครับอวยพรสักหน่อยแล้วกันนะฮะในฐานะเป็นผู้เชี่ยวชาญและก็ประสบการณ์พอสมควรเลยฮะไหนลองให้อวยพรหน่อยแล้วกันนะฮะ
ใครจะผ่านเข้ารอบหรือไม่ผ่านเข้ารอบไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเก่งหรือไม่เก่งนะคะมันขึ้นอยู่กับจังหวะของตลาดแล้วก็เทคนิคที่เราใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
เอาละครับสำหรับผู้ที่มีคะแนนมากที่สุดนะครับ คุณนอสครับผมโอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยฮะนี่ฮะคุณนอสนะครับยินดีด้วยนะฮะคุณเป็นคนที่สามารถทำคะแนนได้มากที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับ เอาละฮะนี่คือช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะอึดอัดแล้วนะครับผมก็ต้องขอเชิญคุณเจคแล้วก็คุณตี้ออกมาด้านหน้าเลยครับ เชิญครับผมค่อนข้างจะกดดันนะฮะเอาละฮะ ตอนนี้นะครับ1ใน2คนนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่ามีคะแนนน้อยที่สุดนะครับ และก็จะไม่ได้ไปต่อในสัปดาห์ต่อไปนะฮะสำหรับผู้ที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับ คุณตี้ครับผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อครับผมก็ขอเสียงปรบมือกับคุณตี้ด้วยครับ เราทำดีที่สุดแล้วนะฮะ
และผู้เข้าแข่งขันที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุดในสัปดาห์นี้ ก็คือคุณตี้ครับ โดยเธอทำคะแนนสะสมได้เพียงติดลบ 540 เหรียญทำให้เธอกลายเป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรกที่ต้องถูกคัดออกจากการแข่งขันของเราครับ
การปิด indicator จริงๆแล้วก็ยากสำหรับไม่ใช่แค่ผู้แข่งขันนะคะสำหรับนักเทรดทั่วไปก็ควรจะมีความรู้เรื่อง indicator มันช่วยในการเทรดได้เยอะไอ้กติกาที่ปิด indicator ไปเนี่ยก็ทำให้วัดความสามารถของคนแข่งได้มากเหมือนกันค่ะน้องตี้ที่แพ้ไปวันนี้ใช่ไหมคะจริงๆก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนะคะคนชนะกับคนแพ้คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมอารมณ์เพราะว่ามันกดดันนะคะเรามีเวลาที่จำกัดเราตัด indicator เราทำหลายอย่างเราเพิ่มความกดดันให้คนเทรดก็น้องตี้คงกดดันมากอยู่พอสมควร
ข้อผิดพลาดในวันนี้เหรอคะก็น่าจะเป็นแบบความกดดันแล้วก็แบบทำให้เครียดมากคือเราก็พยายามแบบตั้งใจแบบสุดๆแล้วแต่คือแบบ ด้วยความกดดันหลายๆอย่างแล้วก็กฎของที่ทางรายการกำหนดมาให้ก็เลยแบบยิ่งกดดันเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเทรดคิดว่าทำได้ดีกว่านี้แต่ก็พลาดเยอะวันนี้พลาดเยอะมากวันนี้ที่พลาดเพราะ หนูคิดว่าใช้ indicator มากเกินไปโดยแบบอาจจะไม่เชื่อใน sense ตัวเองไม่ดูกราฟอะไรเลยใช่ค่ะหนูคิดว่าพี่น้องน่าจะไปถึงแชมป์นะคะพี่เขาแบบ โหมีความสามารถเยอะมากแบบเทรดใกล้ๆนี่ก็แบบ เทรดไม่เยอะแต่แบบว่าเน้นๆทั้งนั้นเลยค่ะคือแพ้ก็ไม่ได้เสียใจว่าไม่ได้เสียใจในความแพ้นะคะแต่คือรู้สึกว่าเราอาจจะ ฝีมืออาจจะยังไม่ดีพอเราควรจะกลับไปพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ค่ะ
ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะฮะต้องบอกได้เลยว่าโอ้โหทั้งมันและก็ลุ้นระทึกมากเลยคุณผู้ชมซึ่งต้องขอแสดงความยินดีให้กับคุณน็อตที่สามารถทำคะแนนได้สูงสุดในสัปดาห์นี้และก็ต้องขอแสดงความเสียใจให้กับน้องตี้นะฮะที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุดแล้วต้องถูกคัดออกจากการแข่งขันไปนะครับเอาละฮะในสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันว่าจะมีโจทย์อะไรที่โหดหินกว่านี้หรือเปล่าและที่สำคัญนะครับผู้เข้าแข่งขันท่านไหนที่จะต้องถูกคัดออกไปก็รอติดตามกันในสัปดาห์หน้าวันนี้ผมแม็กซ์ พัชรพลก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ